เพราะว่าแม่เขาเป็นลูก
แม่ลูกเจต้าครับ
กับดำหยุดโลกพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวพา เปิดตัววัวใหม่ของแทนคุณฟาร์ม เขาเรียกว่า โอ้โห ทำด้วยหัวใจนี่ทำด้วยเพชรล้วนๆเลยนะผู้ชายคนนี้นี่นะถ้าไม่แกร่งจริงนี่เพิ่งเสียพ่อพันธุ์ไป2ตัวเนี่ยไม่เอาเข้ามานะตัวนี้ตัวนี้ตัวเข้ามาล่าสุดเลยพี่ประธานไปเจอยังไงตัวนี้
บวกบอก
เหรอ
ก็เลยถ่ายรูปส่งมาดูแล้วก็เลยเข้าก็มาเลย
พวกชี้เป้า โอ้ถ่ายรูปก็ส่งมาไปดู
แล้วก็เดี๋ยวมาดูถึงบ้านเลย <laughs> ก็ว่า
เหรอเอาไปดูถึงบ้าน
ก็เลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาให้มาลุกก็ได้พี่ประธานในเมืองนอนอยู่ ทีนี้พี่ชี้เป้าปั๊บนี่พี่ประธานไม่ได้เห็นตัวจริงเหรอ อ๋อไม่คือมั่นใจว่า มันใช่แน่นอน
ไม่เคยเห็น
อ๋อเหรอ
เชื่อง
รู้ไหมเป็นลูกเต้าเหรอใครทีแรก
แล้วเขาบอกว่าลูกดำอยู่เลย
อ๋อลูกเป็นลูกวัวที่คอกเราเองดำหยุดโลก ทีนี้แม่เขาอะไรพี่ประธาน
แม้มันอะไรมันก็บอกลืม
สายใหม่ไหมหรือสายเก่า
แค่เก้า
สายเก่าเหรอ แม่มิตรภาพหรือเปล่า
แม้อะไร
หรือแม่เจ้าเพชรไหม
จำไม่ได้
อู้ดีนะตัวนี้เก่งกว่าพ่อนะพี่ประธานเนี่ย เก่งกว่าพ่อเก่งกว่าพ่อ
นี่มันได้16 เดือน
อ๋อตอนนี้อายุ16 เดือน
ตุ้งเลย
อ๋อเดี๋ยวจะให้ยืนให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวถามพี่ประธานพี่ประธานตั้งใจจะเอามาทำไม
มาแทนในดำ
อ๋อมาเอามาแทนดำหยุดโลกเหรอ
จะว่าจะเอาตอนนี้ก็จะเอาเหล้า
อ๋อเจ้าเหล่ากอของดำหยุดโลก
ไปผสมกับไอ้นี้
อ๋อ
ประสานกัน
อ๋อเราพี่ผสมโครงสร้างใหญ่ๆมาใส่กับวัวดำที่หนังหนาๆ
ใช่
อ๋อ พี่ประธานแม่มันสีอะไรเนี่ย
เอ้ย
แม่ดำไหมผมว่ามันดำอยู่ไหม
โหผมก็ไม่ได้ถามก่อน
อ๋อ
แต่เขาก็บอกวันนั้นบอกกับป้าก็ลืม
อ๋อเราก็ลืมใช่ไหม แต่ชอบนะครับ
แต่เห็นว่ามันได้ก็โอเค
นี่แหละความเป็นวัวดำคือหนังหนา
ว่า มันเริ่มออกเยอะไหมมันนะ
ฮะ
ว่ามันใหญ่
ใช่ใช่ นี่ ความเป็นอินโดบราซิล
ผู้เฮ้อก็ ยาวก็พอ
ใช่ใช่นี่เดี๋ยว
จะยาวกว่าพอเพิ่ง 16 เดือนได้เท่านี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยว 16 เดือนใช่ไหมโอ้16 เดือนนะนี่
6 เดือน17ใช่ไหม
มีโอกาสจะรีดน้ำเชื้อไหมพี่ประธานเนี่ย
ก็ต้องดูก่อน
ถ้ามีคนอยากใส่เราก็จะรีดให้เนาะ
ค่อยว่ากันดูลูกมันก่อน โชว์ลูกมันก่อน
ใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวผสมจริงดูลูกมันก่อน
แล้ว ดูลูกออกมาดีๆก็ก็น่าให้เขาเอาไปใช้
ปลายปีนี้ก็ผสมแล้วมั้งเนี่ยสมจริงอ่ะ
ถ้าลูกออกมาไม่ดีก็ไม่น่าเอาไปใช้
อ๋อใช่ใช่ปลายปีนี้จะได้ผสมไหมพี่ประธาน
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจใช่ไหม นี่อ้าวเดี๋ยวพายืนเดี๋ยวยืนให้ดูวัว16 เดือน
ต้องควบว่า
เนาะสองของขวบกว่า มายืนให้พี่น้อง
ควบว่าต้อง
ทางบ้านดูหน่อย
ลุกเลยลุกลุก
รูปผู้ชายไร้ชื่อ
ลุกลุกลุก
สีดำยังไร้ชื่ออยู่
ลุกลุก
ลุกลุกอ่ะ
ลุกเอ้าลุกนอนอิ่มนอน
นะโอ้นอนกินปึ๊กเลยเนาะ
เมื่อเช้าก็กิน ลุกไปลุก
ยังไม่ได้ชื่อเลย เหรอ
แรงคุณจะตั้งไอ้ดำสถานโลกไงก็ไม่มาแล้วเนอะ
อ๋อ
ลุกเลยลุกลุกลุก
ท่านคุณมานี่เร็ว มาเรียกชื่อวัวให้หน่อยมันชื่ออะไรเนี่ย
ลุกลุกลุก
แล้วจะให้เขาลุกให้ดูครับเนี่ยโอ้แต่ทางคงทางเขานี่
ลุก
ปึ๊กเลยนะ
ลุก
แต่หน้ามันดีมากหน้ามัน
ลุก ลุก
หน้าเขาดี
ลุก
ลุกยืนลุกยืนวันดี มาดีนี่ก็โอ้ยเฟียจริงๆนะ
ชื่ออะไรโน้ตตั้งชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูกนี่น้องแทนคุณสวัสดีครับน้องแทนคุณให้ชื่ออะไรดีตัวนี้ พ่อบอกว่าน้องแทนคุณจะตั้งชื่ออะไรนะ
ดำสถาน
ดำสถานโลกนี่อุ้ย ลูกดำหยุดโลกนี่ เดี๋ยวใครจะเข้ามาดูตัวจริงเข้ามาได้ที่ อู่ทองสุพรรณบุรีเดี๋ยวผมปักหมุดปักที่อยู่ไว้ให้
เรื่องไหม
ช่องทางติดต่อไว้ให้ โอ้ โหเดี๋ยวกระดูกดีกว่าพ่อ
เอ้ทุ่ง16
ถึงไง
เดือนทุ่ง
ใช่มันสูง ตัว16 เดือนแต่ว่าหล่อหล่อมากเลย โอ้หูดีเนาะ
โอ้โหได้อยู่
แม่เป็นสายเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เขาบอก
แค่ลูกไข่ แต่แม่ใบดีแหละแม่ใบยังดีเลย ดูกันแบบ เรียวๆเลยครับเนี่ย โอ้อ้าวจะไปไหนล่ะเนี่ย เห็น โอ้นี่คือตัวใหม่นะครับนี่วัวตัวใหม่ของพี่ประธานคือวัวดำไม่ต้องห่วงเลยเขาจะเป็นวัวที่ หนังหนาสายใหญ่ถ้าเป็นวัวดำอะ
เดี๋ยวโทรถาม
นะมันจะนะเลยตัวถามเลยนี่ตัวถามกัน ให้ได้เห็นเลย นี่คือตัวใหม่ตัวความหวังของ พี่ประธานนะครับนี่แทนคุณฟาร์ม แล้วแทนคุณจับได้ไหม <laughs> ตัวดำดำสถานโลกเหรอ
ไปจับนู่นไปจับมาไป
จะ
คุณเล่นมาตั้งกับ
ตั้งแต่เอาลงมาจะ
วันเดียวก็
นี่ เดี๋ยวกล้องใหญ่
โอ้ แม่ดำชื่ออะไร เจ็ดด้า เดี๋ยวพอดีเขากำลังถ่ายทำอยู่ เขาอยากรู้
แม่ลูกเคนย่าเหรอ
เจ็ดด้าเจ็ดด้า
อ๋อแม่ลูกเจดด้าถึงว่าใบหูมันอลังการบางในแม่ลูกเจดด้าถึงว่า ไปน้องแทนคุณจับได้ไหม โอ้ ขอบคุณมากบางในถึงว่ามันอลังการลูกแม่ลูกเจดด้า นี่ดู คนที่ให้ข้อมูลดำจริงการันตีเลยตัวนี้ดำจริงนะบางใน เพราะว่าแม่เขาเป็นลูก
แม่ลูกเจด้าครับ
กับดำหยุดโลกโอ้ นี่ breeder คนไปหาไปค้นคว้ามาคนนี้นะครับ โอ้กะ ฮะ อู้หูหน้าดีเนาะหน้ามันคมบางในหน้ามันไม่เหมือนแบบ ใช่ใช่ น้องไทคุณใช่ใช่ใช่น้องไทคุณกล่าวมาหน่อยนะ โอ้ work เลย work เลย
โอเค
โอเคโอเค
ดูนี่ก็ตามก็
หวัดดี
เจ็ดดา
อ๋อลูกเจด้าถึงว่า
เจ็ดดาแบบไหนวะเราไม่รู้จัก
เจด้ามันเป็นเพิ่มโชคสองที่
อ๋อเออ
สีแดงตัวเดียวเลยอ่ะ โอ้ถ้าได้ลูกเจด้าจริง work เลยแหละ
มานี่ลูก
อ๋อ
มาดีมาดิ มา ดี มานี่
เนี่ยมันดีขึ้นกันนะขึ้นหลังกันนะ
เกา
นี่เลยครับนี่เลยตัวใหม่ ความหวังของ ไทยเรากับวัวดำนี่แหละนี่
นี่ต้องมือเลยเกาต้องตัว
โอ้หูถึงว่าทำไมหูมันอลังการแท้ โอ้มันเป็นลูกแม่เป็นลูกเจ็ดด้ากับดำหยุดโลกคือดำหยุดโลกมันก็อลังการอยู่แล้วเนี่ย โอ้ โอ้
ชื่อ
ดำแบบดำปึ๊ดเลยอะดำแบบโอ้โห ดำได้ดำดีแบบโอ้ย นะ
ชื่อลาคอสปะเต
เดี๋ยวค่อยไปต่อไปทีหลังนะครับใครที่ดูข้อมูลนี่เดี๋ยวไปดู ตอบให้แต่ว่าตอนนี้ดูน้องแทนคุณกำลัง เกาวัวให้ดูว่าแต่ถ้าเป็นไหม
มาดีก็ ค่อยจะ
มาดีก็ไปหาเปียกันนะ น้องแทนคุณ สามารถจูงไปตรงนี้ได้ไหม
ได้นู้นจับไปนั้น
จะไปตรงนั้นลูก
จับหัว
มา
เดินจูงมังนี้เดินจูงมังนี้ลูก
จูงออกไปซ้ายลูก
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องตึงมาก
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเร่งสบายสบายเดี๋ยวไปนู่นลูกหนุ่มไปมุมนู้นเด้อ
เดินมา
แทนคุณไปมุมนู้นลูกมุม
มุมสว่างไหมไป
มองไปสว่างลูกไปเพราะว่ามันดำเหลือเกินดำแบบ ไปลูกไป
มาลงมา
โอ้
มาลงมามานี่ มา มาไอ้หนู มา อ่ะยืนจับเงี้ยยืนจับยืนชูเฉยๆ
เนี่ยได้ลูก
นั่นแหละเอาไป
วันนี้เดี๋ยวจะจับเข้าข้อเดี๋ยวถ้าดื้อนี่มาดีนี่
นู่นแบบเชือกมาปะ นู่นแบบเชือกมา
เชือกอยู่บ้าน
เนี่ยเชือกสั้นๆ เชือกสั้นๆ
ต้องถ้าบัวดำอยู่ต้องให้เขาเลยนี่
เดี๋ยวสั้นๆที่ไหนก็ได้น้อยเดี๋ยว มีปะ
ดูเดี๋ยวไปต่อให้ทีหลังนะครับคนที่ถามอะไรก็มาเดี๋ยวไปคุยกับพี่ประธานทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูฝูงควายเหรอพี่ประธาน
ว่าอยู่นู้น
นู่นออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะพาเดินลุยไปดู ฝูงควายอย่างใหญ่ เชือกเหรอ
เชือก
เอามาถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาอะไรลูก
เชือกโยงไว้หน่อย นู่นเนาะไอ เชือกไอ้นู่นที่มาโยง
นี่ไม่รู้แปลไหม
เชือกไอ้ที่หลอกข้างหน้าเอามาหน่อย เชือก อยู่ตรงนู้นนะที่โต๊ะ โน่นไปหน่อยนู่นแหละ
ก็ขอดูกล้อง